Hello เราจะทักทายกันทุกครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสต๊อปก็นั่งอยู่ตรงคอนเสิร์ต เรามีการแสดงวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือเป็นคอนเสิร์ตที่มีสต๊อปแล้วก็พี่ต้น คือดูจาก ลักษณะชุดวันนี้ที่จริงมันเต็มกว่านี้นะ ตอนแรกมีนมเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่นมไม่ใช่นมแบบนั้นหมายถึงว่าชุดนมอ่ะชุดเกราะอกที่เป็นแบบว่าเป็นเพชรแล้วแบบเป็นกาก้ามากๆ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเดี๋ยวรอดูรูปนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยสต๊อปก็มาร้องหลายเพลงจัดเต็มมากใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาดูน่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่ารอดูคลิปแล้วกันเนาะก็น่ารักดีให้ยะเป็นแฟนณเดชน์ด้วย <laughs> นอกเรื่องแล้วก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้อาการของหนูก็ดีขึ้นแล้วแต่ถามจริงคือเมื่อกี้เต้น Born This Way เสร็จของ Lady Gaga ไปหลังเวทีแบบมึนหัวมากคือแบบ เราจัดเต็มมากๆจริง ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวพยายามจะทานยาทานยาเยอะๆให้หายให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่ามันก็มีงานต่อๆมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็อยากจะมาทักทายกันอีกรอบนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกันนาน บางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็สต๊อปก็แบบ กำลังทำงานอยู่เนาะทำงานอยู่หลาย ๆ อย่าง ซึ่งตอนแรกเคยบอกว่าเดือนเจ็ดใช่ไหมคะ เดือนเจ็ดนั้นก็อีกงานหนึ่งแต่ว่ามีอีกเดือนหนึ่งมันมีหลายเดือนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คือ ทำงานจนป่วยเลยอะค่ะช่วงนี้คือแบบมันต้องไปซ้อมเต้น ซ้อมร้องอะไรทุกอย่างเลย คือก็ด้านที่ต๊อปถนัดอะค่ะต๊อปชอบเต้นแล้วก็ชอบร้องเพลง ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่างานที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นในด้านนี้แหละค่ะ ไม่พ้นในเรื่องของแบบนี้ นะคะ เป็นกำลังใจให้สต๊อปด้วย แล้วก็คิดว่าพองานออกมาคิดว่าทุกคนคงจะถูกใจแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่สต๊อปทำนะคะบ๊ายบายเจอกัน เทพี